สุดยอดอาหารบำรุงสมอง ป้องกันสมองเสื่อม แล้วก็สู้โรคอัมพฤกษ์อัมพาตสุดยอดอาหารบำรุงสมองสำคัญยังไง เพราะเวลาคุณแก่ 80 ขึ้นไป ครึ่งต่อครึ่งสมองเสื่อม สมองเสื่อมในที่นี้คือ Alzheimer's dementia หรือโรคสมองเสื่อมอัลไซเมอร์ คุณลืมตัวตนไปเลย คุณไม่รู้ว่าคุณคือใคร คุณไม่รู้ว่าลูกคุณคือใคร คุณไม่รู้ว่าหมาคุณคือใคร คุณไม่รู้ทางกลับบ้าน คุณนึกคำไม่ออก คุณดูแลตัวเองไม่ได้ ลืมการแปรงฟัน ลืมการอาบน้ำ ไม่กินข้าวนะครับ เดินไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวนะ อันนี้คือแบบ full blown Alzheimer's นะ ซึ่งมันมีสัญญาณเตือนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อันเนี้ยรู้ว่ามันคือน้ำแต่ว่านึกไม่ออก อันนี้คือสัญญาณสมองเสื่อม นึกคำที่เรารู้แต่นึกไม่ออก อันที่ 2 คือคุณก้าวร้าวอะนึกอะไรอยากด่าใครด่า ไม่มีการ screening หรือไม่มี filter word อันนี้เป็นสัญญาณเตือนหนึ่งนะครับ หรือคุณลืมการดูแลเอาใจใส่ตัวเองนะลืมว่าแปรงฟันมันสำคัญ ลืมว่ากินข้าวมันสำคัญ ลืมว่าอาบน้ำมันสำคัญนะครับ อันนี้คืออาการสัญญาณเตือนสมองเสื่อม สัญญาณเตือนโรค stroke อัมพฤกษ์อัมพาตเส้นเลือดสมองตีบ โลหิตสมองอุดตัน โลหิตสมองแตก มันมีคำตัวย่อเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Be fast B ตัวแรก B คือ balance balance คือการทรงตัว ถ้าคุณทรงตัวไม่ได้ อาจจะมีเส้นเลือดสมองตีบแตกอุดตันอยู่นะครับหนึ่งคือการทรงตัว อยู่ๆคุณเห็นพ่อแม่คุณล้มนะหรือว่าโอ๊ยโซเซเดิน แล้วก็เตะนู่นเตะนี่ E คือ eyes คือตาของคุณ ตาจะเริ่มมัว ตาจะเริ่มพร่านะครับหรือภาพตัดหรือตาบอดไปเลย อันนี้อาจจะมีเส้นเลือดฝอยในตาแตกก็ได้ F คือ face face คือหน้า อาจจะมียิ้มได้อย่างงี้ยิ้มขยักคิ้วได้อันเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งจะยิ้มแล้วยิ้มไม่ได้นะครับเพราะอีกข้างหนึ่งชาไปแล้ว A คือ arms arms คือแขนสองข้าง คนที่สมองตีบแตกอุดตัน อ่อนแรงไปข้างหนึ่ง เดินแล้วก็ทรุดไปข้างหนึ่งหรือว่าเอ้ยทำไมตื่นมาแล้วยกแขนแล้วมันแบบมันยกไม่ได้ รวมถึงมีชาตามบริเวณแขนหรือขาข้างใดข้างหนึ่ง S คือ speech speech คือคำพูดของคุณ พูดแล้วแบบพูดแล้วมันควงลิ้นไม่ได้นะครับ กล้ามเนื้อลิ้นมีปัญหาแล้วสัญญาณเตือนเลยนะ T time time เนี่ยไม่ใช่สัญญาณเตือนแต่เป็นเวลาที่คุณต้องพาคนไข้ไปหาหมอ โดยเร็วสาเหตุที่ทำให้คนไทยตายจากเส้นเลือดโลหิตตีบแตก แล้วก็สมองเสื่อมคือบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าทุกอย่างที่เป็นการเผาไหม้ แล้วคุณดูดเข้าไปในปอด ควัน PM 2.5 มลพิษ แต่ส่วนใหญ่บ้านเราคือบุหรี่กับบุหรี่มือ 2 บุหรี่อันดับ 1 อันดับ 2 คือเหล้าแอลกอฮอล์ทำให้ความดันสูง บุหรี่ก็ทำให้ความดันสูง ทำให้เส้นเลือดในสมองแข็งตัว แตกง่ายตีบตาย ควรจะต้องเสริมแมกนีเซียมด้วยถ้าคุณความดันสูง อันที่ 4 คือไขมันเลวในเลือดสูง และไขมันดีในเลือดต่ำแล้วคุณอ้วน และไอไขมันที่เลวที่สุดคือไขมันในช่องท้อง หรือมันคือไขมันที่ตับ ไขมันพอกอวัยวะ อันที่ 6 คือนอนน้อย เวลาที่คุณนอนคือเวลา ทำความสะอาดสมอง นอนน้อย สมองเสื่อมเร็ว นอนน้อยเสี่ยงความดันสูง คนที่นอนน้อยน้ำตาลในเลือดคุมได้ไม่ดีนะครับ นอนน้อยอ้วนง่าย นอนน้อยผอมยาก นอนน้อยแก่เร็ว ถ้าคุณอยากจะบำรุงสมองให้หาอาหารเหล่านี้มากินนะครับ อาหารอันดับแรกที่คุณต้องหามากินทุกวัน ถ้าคุณอยากสมองดี จริงๆอาจจะไม่ต้องทุกวันก็ได้ แต่ขออาทิตย์ละอย่างน้อย 2 วัน ให้คุณเลือกอาหารจากมหาสมุทร อยากบำรุงสมองกินปลา แต่ห้ามทอด เมื่อไหร่ที่คุณทอดไขมันดีมันจะเลวโดยปริยายเลยนะครับ การผ่านความร้อนขั้นสูงทำให้ไขมันดีเสียโครงสร้างเสียคุณภาพ แล้วสำหรับปลาบำรุงสมองนะครับ คือปลาแซลมอนนะครับทุกคนดีมากๆนะครับ แต่ถ้าคุณปัญหาเป็นเรื่องแบบธรรมชาติไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็หาเท่าที่เราหาได้นะครับ ถ้ายิ่งเป็นท้องเนี่ยจะยิ่งมีไขมันดีเยอะนะครับ ถ้าคุณกินได้ แล้วนะครับ เพราะมีโอเมก้า 3 สูง โอเมก้า 3 เนี่ยทุกคนที่ไม่ได้คุมการแข็งตัวของเลือดต้องกิน เพราะบำรุงหัวใจ บำรุงสมอง บำรุงตา ลดไตรกลีเซอไรด์เพิ่ม HDL แล้วก็ชะลอสมองเสื่อม แนะนำสูตรที่มันโอเมก้า 3 เข้มข้นนิดนึง ขอ 60% ขึ้นไป ใครอยากดูสูตรพิมพ์ว่าโอเมก้า อาหารที่2เนาะที่คุณจะบำรุงสมองคุณดีมากๆนะครับ นั่นก็คือถั่วชนิดหนึ่งที่มีหยักมีโอเมก้า 3 สูงมากนะครับ มีกากใยสูง มีไขมันดีสูงนะครับ คือถั่ววอลนัท ถั่วที่มีกรดไขมันดี วอลนัท แมคคาเดเมีย แต่ทุกคนมันมีอีกถั่วหนึ่งนะครับ ถั่วโกโก้แท้ อันนี้คือใครที่ชอบดื่มนมช็อกโกแลตหวานๆ ใครที่ติดโกโก้นะครับ ใครที่ติดช็อกโกแลตเปลี่ยนมากินโกโก้แท้ โกโก้แท้คือ cacao อันนี้สุดยอดสารอาหารบำรุงสมองเลย เขามีสารต้านอักเสบและสารบำรุงสมองชื่อว่าฟลาโวนอยด์ถ้าคุณอยากจะสมองดี สมองเสื่อมช้า ไม่เอาน้ำตาลในโกโก้ของคุณเลยนะครับ และไม่เอาโกโก้ด้วย เอา cacao 100%กินวันละ 15 กรัม 20 กรัมเพียงพอนะครับ ใครไม่รู้ว่าเลือกยังไงนะ หรือมีแบบออร์แกนิกไหมนะครับ ผมแนะนำให้คุณเลือกที่มี Organic Certification ด้วยนะครับ ขอดูสูตรพิมพ์ว่า cacao อาหารบำรุงสมองอันที่ 3 ต้านอัลไซเมอร์นะครับ แล้วก็ช่วยเพิ่มไขมันดีด้วยนะครับ ตอนนี้ช่วยลดความอ้วนด้วย คืออาหารที่มีโคลีน โคลีนเนี่ยเป็นสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทตัวหนึ่งชื่อว่าอะซิทิลโคลีน โคลีนมีอยู่ในน้องไข่นะครับ ไข่บำรุงสมองแต่ว่ามันมีหลายแบบให้คุณเลือกเนาะ ซึ่งหมอแนะนำไข่ที่มี Organic Certification แล้วไข่เนี่ยมันมีโปรตีนครบ complete กรดอะมิโนครบ แป้งไม่มี มีไขมันดี แต่คุณต้องกินทั้งไข่แดงและไข่ขาว แล้วที่สำคัญนะครับ คุณจะได้วิตามิน B ด้วย วิตามิน B บำรุงสมอง สมองคุณต้องใช้วิตามิน B เยอะมากนะครับ เพราะสมองเนี่ยเป็นอวัยวะที่มีปริมาตรน้อยกว่า 10% ของร่างกายทั้งหมดอีก น่าจะน้อยกว่า 5% ซะด้วยซ้ำแต่ใช้พลังงานทั้งหมดของร่างกายเนี่ยมากถึง 25% นะครับขนาดเล็กแต่ใช้พลังงานเยอะที่สุดแล้ววิตามิน B ในไข่เนี่ยสมองคุณมันเผาผลาญน้ำตาลเปลี่ยนน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานได้ดีขึ้นนะครับเครื่องดื่มที่จะทำลายสมองคุณแบบเร็วติดจรวดเป็นเบาหวานสมองเสื่อมโลหิตสมองตีบแตกอุดตันเร็วมากคือน้ำเชื่อมน้ำแดงน้ำผลไม้ไซรัปหรือพวกที่อยู่ในเครื่องดื่มเหล้าแอลกอฮอล์ทั้งหลายนะครับทุกครั้งที่คุณกินเข้าไปก็ระวังให้ดีๆนะครับคุณกำลังทำร้ายสมองคุณอยู่อาหารอันที่5นะครับสุดยอดไขมันดีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทุกคนต้องกินนะคืออะโวคาโดและมะกอกเป็นสุดยอดไขมันดีที่จะบำรุงสมองดีมากๆนะครับแล้วอะโวคาโดมีกลูตาไทโอนด้วยบำรุงตับด้วยอะโวคาโดดีมากวันละลูกพอมะกอกน้ำมันมะกอกแล้วก็อะโวคาโดใครอยากดูคลิปที่ผมสอนไปแล้วเรื่องน้ำมันนะครับเลือกยังไงพิมพ์ว่าน้ำมันแต่นอกจากโอเมก้า3แล้วก็น้ำมันมะกอกเนาะสิ่งที่หมอกินอีกอันนึงคือน้ำมันกุ้งคริวบำรุงสมองดีมากๆเหมือนกันจะเป็นสารสกัดนะครับบำรุงผิวบำรุงตาบำรุงสมองนะครับน้ำมันกุ้งคริวใครอยากดูสูตรอยากดูความรู้พิมพ์ว่ากุ้งสุดยอดอาหารบำรุงสมองอันที่6อันเนี้ยอยากจะให้กินแทนข้าวขาวกินแทนแป้งขัดสีนะครับเพราะข้าวขาวแป้งขัดสีขนมปังหรือว่าเส้นซาลาเปาเบเกอรี่ซีเรียลหวานๆนะไม่มีประโยชน์เลยมีแค่น้ำตาลกับพลังงานนะครับวิตามินอะไรไม่มีวิตามิน B ไม่มีโอเมก้า3ไม่มีกากใยไม่มีสิ่งที่จะชะลอสมองเสื่อมของคุณมีอะไรบ้างนะโอเมก้า3กากใยนะอีกอันนึงทำไมกากใยชะลอสมองเสื่อมเพราะกากใยช่วยลดไขมันเลวกากใยช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลในเลือดกากใยช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่กากใยช่วยทำให้คนอึง่ายขึ้นดังนั้นสุดยอดอาหารคือถั่วลูกไก่นะครับกินแทนข้าวนะครับหรือหุงกินกับข้าวนะครับแล้วก็ผมจะกินเป็นแบบนี้นะครับถั่วหลากชนิดแล้วก็เมล็ดเจียนะครับคีนัวนะครับอีกถั่วหนึ่งที่ผมกินแทนข้าวเมล็ดแฟลกผมก็กินถั่วเหล่านี้ในแถบโซนสีฟ้านะครับเขากินกันทุกวันแล้วมันเป็นแป้งที่มีพรีไบโอติกส์บำรุงเชื้อดีในลำไส้ช่วยขับถ่ายมีโปรตีนสูงแถมน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงด้วยอิ่มนานหิวยากแล้วก็ไม่กินจุกจิกนะครับแล้วถั่วพวกนั้นน่ะมีเกลือแร่ลดความดันด้วยคือเกลือแร่แมกนีเซียมเกลือแร่แมกนีเซียมเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้หลอดเลือดคุณยืดหยุ่นปรับสมดุลใครที่หลอดเลือดแข็งตัวอาจจะยืดหยุ่นได้อาจจะช่วยปรับความมันที่สูงแล้วก็ลดลงได้แต่ไม่ได้ทำให้ความดันต่ำนะครับต้องย้ำแบบนี้ก่อนนะแต่ถ้าคุณความดันสูงแมกนีเซียมจะช่วยคุณได้อันที่ 7 ที่จะบำรุงสมองคุณแบบซุปเปอร์ดีเลยคือผักฟักกินต้มฟักนะครับเยอะๆแล้วกินขนมปังกินข้าวน้อยๆแครอทนะครับดีมากกะหล่ำปีม่วงผักใบพวกนี้ดีสุดๆผักสลัดก็ได้ดีมากๆนะครับระวังนะครับเรื่องของน้ำสลัดระวังให้ดีๆเลยนะครับไม่เอาเรากินผักแบบนี้ดีมากๆนะครับคุณอยากสมองดีดูแลลำไส้กินกากใยจากผักผลไม้เยอะๆวันหนึ่งนะผักที่มีกากใยขอครึ่งถึง1กิโล มื้อละ 2 ขีด 3 ขีด มันอาจจะดูเยอะนะ แต่ถ้าคุณอยากสมองดีคุณต้องกิน สุดยอดอาหารอันที่ 7 ที่จะช่วยลดพุงดีมากๆนะทำให้คุณสมองแล่นดีบำรุงกระดูกบำรุงภูมิคุ้มกัน แล้วก็บำรุงเชื้อในลำไส้ด้วย ก็คือพวก mushrooms เห็ดหลากชนิดนะครับ ถ้าให้ดีเลยนะ เห็ดที่แบบวิตามินดีสูงๆ ที่จะบำรุงสมอง อีกวิตามินหนึ่งที่สมองไม่ควรขาดนะครับ ก็คือวิตามินดีนะครับ ดีเลข 3 ในสมองคุณและแทบจะทุกเซลล์ในร่างกาย มีแม่กุญแจและลูกกุญแจสำหรับวิตามินดี แปลว่าอะไร มันคือ receptor หรือตัวรับการกระตุ้นของวิตามินดี มีในทุกเซลล์ของร่างกายนะครับ แล้วอาหารธรรมชาติที่มีวิตามินดีสูงๆ คือเห็ดไข่ที่หมอได้บอกมา ปลาแซลมอนที่หมอได้บอกมา พวกนี้คือวิตามินดีมหาศาล ดังนั้นกินผักเห็ดไข่ปลาแซลมอนถั่วหลากชนิดแครอทฟักทอง ปลา cacao โกโก้แท้ lentil quinoa chickpea แล้วคุณจะสมองดี เสริมได้นะวิตามินดีนะครับ ใครที่ไม่เคยกินสิ่งเหล่านี้มาก่อนเลย วิตามินดีไปตรวจมาแล้ว 20 กว่า 30 ต้นๆนะหรือ 10 ปลายๆ อันนี้อันตรายนะครับ วิตามินดีที่ต่ำกว่า 30 มีความสัมพันธ์กับการตายจากทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดเลย ถ้าวิตามินดี 3 คุณต่ำคุณเสี่ยงจากการตายจากทุกสาเหตุมากขึ้น ใครอยากศึกษาเพิ่มเรื่องวิตามินดีเนาะพิมพ์ว่าวิตามินดีลงมา กลุ่มผลไม้บำรุงสมองแบบดีสุดๆ ที่คุณต้องกินทุกวันคือเบอร์รี่นะครับ เบอร์รี่หลากชนิดมัลเบอร์รี่ สตรอเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ได้หมดเลย กิน D3 K2 ต่อเนื่องครึ่งปีตรวจเลือดได้ 55 ขอบคุณคุณหมอโอ๊คที่แนะนำตัวนี้เยี่ยมเลย ตรวจระดับวิตามินดีได้ 60 บวกนะครับ ไม่เป็นหวัดเลย มีแค่จามเวลาหายใจนะครับ แต่ก่อนเป็นหวัดบ่อย โอเคเลยนะครับ ขอบคุณมากสำหรับรีวิวนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะจริงจังนะ อยากจะหายจากโรคเรื้อรังแบบไม่ใช่ยา มาลุยกันใน IF Master Class นะครับหมอมีคอร์สสำหรับ IF โดยเฉพาะเลย มีทุกสูตร IF สำหรับคนแก่ IF สำหรับผู้สูงวัย IF สำหรับผู้หญิงหมดประจำเดือน IF แบบไหนเร่งชะลอวัยนะครับ ใครอยากเรียนแบบเจาะลึกไม่ต้องลองผิดลองถูกก็มาลุยด้วยกันใน VIP Club IF Master Class นะครับ ใครสนใจพิมพ์ว่าสนใจ IF ลงมานะครับ ใครอยากได้สูตรอะไรก็พิมพ์ว่าสนใจลงมา ฝากแชร์ด้วยถ้าร้านนี้เป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ